บรรยากาศช่วงนี้ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ไปเรื่อยๆครับ แมคโครรถดำ หน้างาน บ้านสงแดง นาโพ บุรีรัมย์ โน่นฝั่งโน้นเล่นโคลน กำลังจะผ่านช่องแคบมะละกาครับ เนี่ยช่องแคบมะละกา ตัวนี้จะเป็นลูกใหญ่สระลูกใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สระลูกเล็กอยู่ด้านหลัง ก็เจาะทางไปเดี๋ยวไปกดลงด้านหลังครับ เนี่ย เจาะทางไปแบบ พอรถหกล้อวิ่งได้ ก็เหลือดินไว้ให้แมคโครเขาทอยขึ้นคัน เราก็เอาไส้ในออกสำหรับหน้าที่ของรถบรรทุกหกล้อ พี่ต้นครับอยู่ข้างบน เล่นโคลนนู่นป่าเจาะกำลังไล่โคลนอยู่ด้านล่าง โคลนเหลือนิดเดียวครับเนี่ยเหลือมุมเดียวนี่แหละ จบจากโคลนก็ จะเริ่มทำการทอยดินแล้ว เอา เอา โดน เนื่องจากว่าลอกบางๆมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ ลักษณะลื่นครับ ไปได้ไกลแล้วเสียฟอร์ด พี่ตุมตามก็กำลังจะหมดครับ พอหมดแล้วก็จะไปตีคู่กันด้านหลังนู่นแหละครับ ก็จะเป็นการ อ่า หยุดฝั่งนี้เอาไว้นะครับ เนี่ย หยุดไอตัว พื้นที่กว้างๆเอาไว้แล้วก็ไป รวมกันฝั่งโน้นครับตัว พื้นที่ที่แคบที่จะเจาะลงอีกด้านหลังนู่น นี่ครับเหลือกี่ไม่กี่เที่ยวแล้ว มียิงกระต่ายข้างรถด้วยเสียแทน มีลื่นมีลื่น ข้างในก็จะลั่นๆหน่อยครับชั้นบนเนี่ยจะหนืด ไม่เหมือนชั้นล่างชั้นล่างวิ่งง่าย ก็มีชั้นบนเพียงแค่นิดเดียวครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็กดลงระดับเสมอกันแล้ว สำหรับ ด้านหลังที่จะ เจาะไปนะครับภารกิจในการวิ่งไส้ใน ข้างนอกนี่ร้อน ข้างในเย็นฉ่ำ หลั่นออกมาแล้วเสียทุน เสียแทน ลื่นออกมาแล้วครับ โดนครับโดนสะกิดตูด โอ้ นี่แหละทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยตัวไส้ในเนี่ยครับถอยไปเนี่ย ฝั่งนี้แคบครับไม่เยอะ ก็น่าจะประมาณ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของฝั่งที่ขุดมาแล้วนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้เนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะใช้แมคโครเนี่ยเหวี่ยงขึ้นนะครับเพราะว่า พื้นที่ ค่อนข้างแคบแล้วก็เหมาะแก่การทอยเป็นอย่างดีครับ ผิดตูมตามพอแล้วฝั่งนู้น หิวไม้จิ้มฟันมาด้วยครับก็จะมาตีคู่กันด้านหลังนี่แหละ ต่อไป ก็ถือว่ายุติ ฝั่งของ ตัว สระลูกใหญ่นะครับก็มาลุยต่อที่ฝั่งของหนองน้ำสระลูกเล็ก ถ้า อ่า แบ่งให้เข้าใจนะครับก็จะ ตามนี้เลย ปีนขึ้นมา หนองน้ำก็เป็นหนองน้ำเดียวกันนะครับเนื้อที่สิบสองไร่ ฝั่งนู้นก็น่าจะประมาณ อ่าแปดไร่อ่าฝั่งนี้สี่ไร่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงแคบ เนี่ยช่วงแคบจากแมคโครมาหามาหานี่ครับคันดินเนี่ย แคบแคบ แมคโครเวียงก็ น่าจะโอเค ไปจวด ลื่นครับ ให้อยู่ไม่ค่อยอยู่หรอกแต่ลื่น ดินเปียก เอาไปชมกันต่อครับ ถือว่า จบฝั่งนี้ไปต่อฝั่งนู้นนะครับง่ายๆเข้าใจตรงกัน ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง สวัสดีครับ